กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงดึกแบบนี้ครับอากาศเย็นมาก ต้องบอกจับใจครับว่าเย็นจริงๆนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วย มาฟังข่าวสารดีกว่าครับสนแย่งหรือเปล่าอันโตนิโอคอนเต้กุนซือของ นาโปลีนะครับ คอนเฟิร์มว่าควิชาควารัสเคเรียขอย้ายออกจากนาโปลีด้วยตัวเขาเอง มีใครอยากมาแย่งไหมครับเมื่ออันโตนิโอคอนเต้ยืนยันว่าควิชาควารัสเคเรียขอย้ายออกจากนาโปลีให้หลังจากเปเช่เนี่ยกำลังเจรจาเพื่อคว้าเขาไปร่วมทีม ปีกวัย 23 ปีอย่างควิชานะครับกลายเป็นข่าวหนาหูทันตาเห็นกับการย้ายออกจากนาโปลีในช่วงตลาดซื้อขายรอบนี้หลังจากที่เปเช่เดินหน้าลุยหนักเพื่อดึงเขาไปเสริมทัพนะครับ ทั้งสองสโมสรยังหาข้อตกลงกันไม่ได้ครับแต่สื่อก็บอกว่าเปเชเจรจากับควารัสเคเรียลงตัวไปแล้วในสัญญาส่วนตัวและตั้งใจที่จะปิดดีลนี้ให้เสร็จสิ้นในสัปดาห์หน้า ล่าสุดอันโตนิโอคอนเต้ก็ยืนยันในงานแถลงข่าวก่อนเกมว่าควารัสเคเรียต้องการที่ย้ายออกจากนาโปลีจริงนะครับ คอนเต้บอกว่า เขาขอให้สโมสรขายเขาเขาพูดแบบตรงไปตรงมานี่คือสิ่งที่ผมได้รับฟังมา นักเตะยืนยันการตัดสินใจของเขาให้ผมทราบ ส่วนตัวผมแล้วผมผิดหวังมากนะเพราะผมใช้เวลาไป6เดือนเพื่อทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นศูนย์กลางของโปรเจกต์ ร่วมงานกับเขาแสดงให้เขาเห็นว่าเราสร้างสิ่งที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาได้และยังร่วมมือกับสโมสรมา6เดือนในการต่อสัญญากับเขา จากมุมมองของผมแล้วนับว่าน่าผิดหวังอย่างมากวันนี้ผมต้องถอยออกมา ผมจะผูกรั้งนักเตะที่ไม่อยากอยู่กับทีมไว้ทำไมหรอกผูกไว้ไม่ได้หรอก ผมทำแบบนั้นมาในช่วงซัมเมอร์และผมมีเวลา6เดือนเพื่อโน้มน้าวทุกฝ่ายให้หาทางออก ผมตระหนักดีว่าข่าวออกมาแบบไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงแต่ตอนนี้ผมต้องถอยออกมาและเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วที่ปล่อยให้สโมสรกับเอเย่นของนักเตะหาทางออกกันเอง ดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่พร้อมลงสนามพบเวโรนาเราจะรอดูว่าเกิดอะไรขึ้นเราจะเสียนักเตะสำคัญไปแต่ตอนนี้ต้องโฟกัสกับเกมเจอเวโรนา ก่อนหน้านี้นาโปลีครับเรียกค่าตัวของควารัสเคเรียไว้ที่80ล้านยูโรและพวกเขาปฏิเสธข้อเสนอของเปเชที่จะแนบนักเตะเช่นมิลานสเคริเนียมาเป็นส่วนลดราคา สำหรับควารัสเคเรียนั้นจะได้รับสัญญาจากเปเชเป็นเวลา4ปีครึ่งและจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มเป็น4เท่านะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่อันโตนิโอคอนเต้ได้ออกมาเปิดใจยอมรับถึงสถานการณ์ของควิชานะครับ ก็ข่าวก็บอกว่าทางด้านของเปเชเนี่ยตกลงส่วนตัวกับควิชาควารัสเคเรียได้แล้วนะครับ นักข่าวอย่างจารุกาดิมาซิโอครับรายงานบอกว่าเปเชได้บรรลุตกลงด้วยวาจาเพื่อคว้าตัวควิชาควารัสเคเรียปีกจอมเทคนิคเอามาร่วมทีมราคาราวๆ 70-75 ล้านยูโร โดยเตรียมเดินทางไปปิดดีลขั้นตอนสุดท้ายกับนาโปลีสัปดาห์หน้า เปเชเข้าเจรจากับนาโปลีมาตลอดสัปดาห์แล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมารายงานก็บอกว่ามีการบรรลุข้อตกลงด้วยวาจาเกิดขึ้นสำหรับควารัสเคเรียที่เหลือสัญญาถึงปี 2027 กับนาโปลี นอกจากค่าตัวเป็นเงินแล้วครับเปเชพร้อมปล่อยยืมมิรานสกิเนียกองหลังสโลวาเกียเป็นส่วนหนึ่งในดีลนาโปลีจะจ่ายค่าเหนื่อยทั้งหมดนะครับ สัปดาห์หน้าเปเชจะส่งตัวแทนไปยืนยันการปิดดีลขั้นตอนสุดท้ายที่เมืองเนเปิลขณะที่นาโปลีกำลังพิจารณาดึงกาเลโนจากปอร์โตมาเป็นตัวแทนของควารัสเคเรีย ควารัสเคเรียเป็นตัวหลักให้นาโปลีมา 2 ฤดูกาลครึ่งทำผลงาน 30 ประตู 29 แอสซิสต์จาก 107 นัดทุกรายการ พร้อมคว้าแชมป์เซเรีย 1 สมัย ก่อนหน้านี้ปรากฏความสนใจจากยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกทั้งลิเวอร์พูลแมนยูนะครับแต่สื่ออย่าง IMC ก็บอกว่า ตัวควารัสเคเรียเองต้องการไปที่เปเช ฟราบิซิโอโรมาโน่ครับนักข่าวคนดังก็บอกว่าเปเชเสนอค่าเหนื่อยให้เขาเนี่ยมากกว่าที่เขารับอยู่กับนาโปลีตอนนี้ถึง 4 เท่าเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเนี่ยฮะนักเตะมีใจครับไปให้กับทาง นูนเปเชนะครับไม่ได้มีใจอยากจะมาโยกย้ายที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โอ้โหรอดูได้เลยครับว่าจะจบจะลงเอยกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงแบบไหน อนาคตถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับเป็นนักเตะคนที่ต้องบอกว่าโอ้โห ฟอร์มส่วนตัวเนี่ยเป็นนักเตะที่ฟอร์มส่วนตัวดีนะเล่นทีมชาติจอร์เจีย ก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็เล่นในสโมสรเนี่ยเขาก็ฟอร์มแบบตั้งมั่นอยู่แล้วนะครับ <coughs> เสียงแหบหน่อยนะครับ ยังได้อีกหลายปีครับไปต่อกันที่คนนี้ครับคาริมเบนเซม่าครับออกมาดับเทียนครับที่จะเตรียม retire เนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ คาริมเบนเซม่ากองหน้าคนดังได้ปฏิเสธกระแสข่าวที่ว่ากำลังพิจารณาแขวนสตั๊ดในอนาคตอันใกล้นะครับ อดีตดาวเตะของมาดริดรายนี้ครับตอนนี้อายุอานาม 36 ปีแล้วนะสำหรับเบนเซม่าปัจจุบันเล่นให้กับอัลอิติฮัดในซาอุดิอาระเบียลงสนาม 12 เกมทุกรายการซัดไป 12 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ครับ เมื่อปลายปีที่ผ่านมาสื่อในสเปนอ้างว่าเขาเนี่ยอาจจะตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลก่อนหมดสัญญาในปี 2026 แต่ดูเหมือนว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงครับ เมื่อโดนถามเรื่องการ retire เนี่ยเบนเซม่าก็บอกว่า แขวนเกือกเหรอเรื่องพวกนี้ไม่จริงเลยมันไร้สาระมากอย่าไปฟังเยอะ ผมยังรู้สึกดีมากนะผมยังสามารถลงเล่นไปได้อีกหลายปีเลยล่ะตอนนี้ลงเล่นได้สบายๆผมบอกเลยว่ามีความสุขที่ผมยังได้เล่นฟุตบอล ก็ถือว่าออกมาดับเทียนนะครับดับเทียนข่าวที่ว่าเขาจะเลิกเล่นฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงอย่าไปฟังเยอะ เรื่องพวกนี้มันไร้สาระนะครับก็ถือว่านักเตะได้ออกมาพูดเองได้ออกมายืนยันเอง แบบนี้ก็อุ่นใจไปหน่อยนะครับเพราะว่าเบนเซม่าเองก็อายุอานาม 35 36 แล้วครับ แต่สภาพร่างกายยังดูฟิตปั๋งอยู่เลยนะยังสร้างผลงานในระดับสูงที่ซาอุดิอาระเบียได้แบบสบายๆก็ยังเป็นนักเตะคนสำคัญของอัลอิติฮัดนะครับ อยู่ที่ไหนก็เป็นเบอร์ 9 ขนาดแท้ที่ มีความเก๋าเฉพาะตัว เล่นบอลนี่คือแบบ ถ้าให้เบนเซม่ายืนค้ำหน้าให้สบายๆเลยนะครับ ความสดเจอความเก๋าเข้าไปก็ หงายจ้อยเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารของมาคัสแรดฟอร์ดกันต่อนะครับเราโหยบัตแรดฟอร์ดเองครับ คลุมเครือจัดเลยถ้าอยากไปต่อเนี่ยฉะนั้นของน้ำหมีครับสกิดให้แรดฟอร์ดออกมาขอโทษที่ได้ให้สัมภาษณ์แบบนั้นออกไป ทางด้านของเท็ดดี้เชอริงแฮมครับอดีตกองหน้าของแมนยูแนะนำให้แรดฟอร์ดออกมาขอโทษจากคำสัมภาษณ์ที่บอกว่าต้องการความท้าทายใหม่ แรดฟอร์ดกำลังตกเป็นข่าวกับหลายต่อหลายทีมมากๆในตอนนี้ไม่รู้จะไปลงที่ไหนมันคาราคาซังแต่เชอริงแฮมมองว่าเขาอาจจะยังมีอนาคตกับแมนยูหากออกมาขอโทษจากบทสัมภาษณ์เมื่อเดือนก่อน อดีตกองหน้าตีนผีอย่างแรดฟอร์ดครับกล่าวมาว่า ไม่ใช่ดิไม่ใช่แรดฟอร์ดคนนี้ดิเชอริงแฮมนะครับเชอริงแฮมบอกว่า ผมคิดว่ารูเบนอโมริมจัดการกับมาคัสแรดฟอร์ดในแบบที่เขาคิดว่าถูกต้อง เขาคือผู้จัดการทีมหากมีใครบางคนเริ่มพูดอะไรแบบนั้นแน่นอนว่าใจของเขาไม่ได้อยู่ในเกมและหากมันไม่ได้อยู่ในเกมเขาก็จะรีดฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาไม่ได้ รูเบนอโมริมให้เวลาแรดฟอร์ดนิดหน่อย และหวังว่าแรดฟอร์ดจะเข้าใจว่าตัวเองทำสิ่งที่ผิดด้วยการพูดเรื่องแบบนั้นผ่านสื่อและออกมาขอโทษในสิ่งที่ตัวเองทำ หวังว่าเขาจะออกมาพูดว่าเขาเนี่ยอยากกลับมาลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดและอยากให้ขอโทษกับทุกเรื่องที่เขาพูดออกไปนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของเทรดดี้เชอริงแฮมนะครับได้ออกมาแนะนำให้แรดฟอร์ดครับออกมาขอโทษกับเรื่องที่ตัวเองได้พูดไปซะ อย่าไปพูดอะไรแบบนั้นเลยเนี่ยกลับมาโชว์ผลงานดีกว่า แล้วทุกอย่างมันจะตอบโจทย์นะครับ ไปดูกันที่เป๊ป กูร์ดิโอล่าหน่อยบอกว่าไม่รู้เรื่องละว่าคายวอลเกอร์จะลาแมนซิตี้ไปซาอุดิอาระเบียมันจริงหรือเปล่าข่าวนี้นะครับ เป๊ป กูร์ดิโอล่ากุนซือหัวใสของแมนซิตี้ครับยืนยันว่าเขาไม่รู้เลยว่าคายวอลเกอร์เนี่ย จะย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียหรือเปล่าในอนาคตอันใกล้นี้ คายวอลเกอร์จะหมดสัญญาในปี 2026 ครับยังไงก็ตามในฤดูกาลนี้เขามีโอกาสลงสนามน้อยลงเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแค่ 9 นัด นั่นก็เลยทำให้มีกระแสข่าวลือว่าคายวอลเกอร์อาจจะตัดสินใจย้ายออกจากเอติฮัดสเตเดียมและมีจุดหมายปลายทางไปที่แดนเศรษฐีน้ำมันซาอุดิอาระเบีย เมื่อถูกถามถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันอาจจะเกิดขึ้นเป๊ป กูร์ดิโอล่าก็บอกว่า เขาไม่ได้มีเวลาลงเล่นมากเหมือนในอดีต ริโก้กำลังเล่นได้ดีมากเลยนะผมตัดสินใจในเรื่องนี้เอง เมื่อถูกถามต่อว่าซาอุดิอาระเบียคือทางที่เลือกหรือเปล่าสำหรับคายวอล์คเกอร์เป๊ปก็บอกว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตของเขาจะเป็นยังไงเขาเป็นคนกำหนดอนาคตของเขาเอง ผมแค่เป็นคนคอยให้คำแนะนำอันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กูเดล่านะครับได้ออกมาเปิดใจถึงสถานการณ์ของนักเตะในทีมอย่างแข้งรุ่นเก่าว่าครับ แบ็กจอมบุกอย่างคายวอล์คเกอร์นะครับว่าไม่รู้จริงๆแหละ ว่าสุดท้ายแล้วจะลงเอยแบบไหนจะย้ายออกจากแมนซิตี้แล้วไปโกยเงินที่ซาอุดิอาระเบีย มันก็พอจะมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ U-Score 365S นะครับ Happy New Year 2025 ถ้าใครสนใจก็ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้นะครับสามารถแอดไลน์ไปที่ @uscore365s เมียนอำนาจด้วยนะครับ แจก iPhone 16 Pro Max 5 รางวัล iPad Air M2 นะครับ20 รางวัลแจกเงินรางวัลสูงสุดกว่า 30,000 บาทนะครับเปิดปีใหม่รับโชคใหญ่ได้ทุกคนนะก็ขอบคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารในรอบดึกๆแบบนี้ทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับช่วงนี้อากาศเย็นเจี๊ยบนะครับก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอย่าให้ ไม่สบายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อะไรต่างๆมันก็มา PM 2.5 ก็มาเชื้อไวรัสใหม่อะไรอีกนะครับที่มีข่าวก็ดูแลสุขภาพด้วยครับพักผ่อนกันให้เยอะหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่านทุกคน